โยทุกคนสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอ่าผมเอง Coloware วันนี้ Tatsumaki กับกาโร่มีอัปเดตนะ คือ skill สอง Windstorm Fury ไปดูกัน
Why are you running? Why are you running? Why are you running? Why are you running?
นี่นะคือไม่รู้ผมจะทำอันนี้ไปทำไมนะ พาไปดูที่กาโร่กัน ในส่วนของกาโร่นะครับ ก็จะมีอ่าวอลคอมโบใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เย้